ແດ່ເບິ່ງເດີ ຢູ່ໃນຫໍເຂົ້າມື ຕ້ອງມານຳ.
ແຊບ. ເອົາ ຈົກເຂົ້າລູກ ຈົກເຂົ້າ. ສຸດຕອນມັນ ສຸດຕອນໜໍ່ໄມ້ນະ.
ໄກ່
ເອົາເຂົ້າໃຫ້ນຳ ເຂົ້າໃຫ້ນຳ. ຫຍ້ຳຕ່ວຍໆ ໃຫ້ມັນໄດ້ຍິນສຽງ.
ອື່ນຂອງໄກ່ ບໍ່ຢາກບໍ່?
ຢາກກໍ
ຂອງໄກ່
ວ່າໄປອັນ
ໄກ່ບ້ານ
ປາກສີດຢາງ.
ເອົາບໍ່? ເອົາ ເບິ່ງເວົ້າກິນຕ້ອງຄຳ ເລິກມາຮຽບຮ້ອຍ.
ເຂົ້າໃສ່ນ້ຳ ຈ້ຳ.
ມາຍຳ.
ກິນແກງໄກ່ນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີຢ້ຽມ ກິນແກງໄກ່ໄປໂຮງຮຽນ. ປີກໄກ່.
ແຊບແຮງຂະໜາດ ແສບຕາເຫຼືອກເລີຍວ່າ ຕາເຫຼືອກຕາສົນເລີຍວ່າ.
เป็นหยังเผ็ดบ่
อืมบ่เผ็ดหรอก ตำบักหุ่งเผ็ดกว่านี้ อืมฮะ อืม
ตะเปิบ
ตาเสืองเลย เจ้าก็จกข้าวให้ลูกแหน่
จับได้จับได้
แซ่บหลาย แซ่บทั้งเผ็ดบ่
แกงอิหยังลูกแกงหยัง
เป็นไงบนแกงไก่
เอาบ่
แกงไก่ใส่หน่อไม้
พอมาให้ปลาทุเรียนแล้วบ่
อืม ไม่เห็นเลย
กี่อย่าง
แล้ว
ยังว่า
เอาข้าวใส่ พอยกให้บ่
นี่เลย
คือบ่ใส่อันหน่อไม้นำหน่อไม้แซ่บเลย
เนี่ยเนี่ย มา อ่า
มื้อ วันศุกร์ จองแล้ว จองก่อนหมู่บ่แล้ว
เดี๋ยวสองล็อก ก็ยังเงียบๆมาจังไดบุ
เอ้ย
อืม
เมื่อ
แบบมื้อนั้นเลย แบบมื้อตกโดนๆน่ะ มาแบบเงียบ
ตอนนั้นลูกเห็นฟ้ามันเหลือมเนี่ย มันมีดาว
เอานะป้าเจ้าของ บ่ได้เลยเมื่อคืน
ๆตัวใดก็ได้อยู่เมื่อคืน ฟังเทิงได้อยู่
บ่เห็น พ่อบ่เห็นอยู่สวน
อยู่สวนยาง กรีดยางเขาไปย้อนกด
บ่ อ๋อแสดงว่าได้กรีดได้ดิสัน
มามาดนี่นะต้นนั้น
บ่
บ่เปียกเหรอ บ่เปียกแห้ง กรีดได้อยู่
เขา อย่าไปทางไหนนะ
รีมแล้ว ทำเลยแต่สุดท้ายขอมาคำแบบนี้คำอย่างย่อย
บ่กล้ากินหลายเลยอย่างเขาแสบท้อง
บ่
พี่ทางทำไม
มา
โอเคไปครับ